วันนี้มีเหรียญ10เยอะเราจะลองมานับดู เผื่อมันจะมีแบบแปลกๆมามั่ง
นานๆได้อยู่ใกล้กันอย่างนี้
ก็มาบ่อยๆนะติอย่า
เยอะอยู่
แต่ส่งไลน์
ก็มาดูกัน เผื่อมันจะมีแบบที่ เขาตามหากัน เราก็ ถามว่าจะเอาไปปล่อยไป นี่ไหมไม่อะเก็บไว้
หายไปก็เรื่องงา
เป็นที่ระลึก
ย่านอยู่ทางนั้นจะว่าใจผู้สา
น อ้ายบ่ได้สนใจใครเขาใจมี
ว
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหรียญใหม่ๆนะ
แต่เจ้า ก็ กัน
เหรียญเก่าไม่ค่อยมีเหรียญใหม่ทั้งนั้นเลย
เขาว่าแค่ ความสะดวกมั่งมีเอื้อให้คนปัน
แบบนั้นคงบ่แม่นอ้า
เสียได้จังใดผู้หญิงมีลายเป็นพัน
ย
10 บาท เยอะอยู่ ก็เก็บสะสมไว้
คิด
ก็น่าจะหลายบาทอยู่
ก็บ่หยุดคิดหา
งั้นอ้ายกอดชดเชยก็ได้
ก็จะมาลองดูกันแต่อันนี้
อย่ามา
เหรียญ2 บาท
เศร้าคิดฮอดอ้ายแล้วต
2
ิ
คิดทอดกะส่วนคิดทอดบ่มีสินสอดบ่ให้กอดฟรี
บาท อันนี้แปลกไม่เคยเห็น เพิ่งเห็น รัชกาลที่
นานๆได้อยู่ใกล้กันอย่างนี้
แต่ก็รัชกาลที่10 นะ
ก็มาบ่อยๆนะติอย่ามีแต่ส่งลา
แยกออกไว้ เยอะอยู่เนี่ย ถ้านับจริงๆมันก็จะมีแต่เหรียญใหม่ทั้งนั้นเนี่ย เหรียญเก่าๆ เหรียญที่แบบจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็น่าจะยาก เหรียญแปลกๆ เหมือนที่เขาตามหากันนะคงไม่มีอ่ะ อย่างเงี้ยก็เยอะอยู่ มีไหม ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะมี อย่าบอกว่าสะสมเลย เก็บไว้
คำว่าเฮา
เผื่อวันไหน
เกิดขึ้นที่
จำเป็นไม่มีก็อาศัยพึ่งพาได้
เกิดจากใจ มันบ่สำคัญ
พอได้ไว้เป็นค่า
มันจะอยู่ตรงนั้นบ่เฮา
รถไปทำงานไม่งั้นก็ค่ามาม่าปลากระป๋องได้
เว ลา
<laughs> ก็ว่ากันไป
วันที่ผ่านมาพ้นผ่านไป
แต่ก็เยอะอยู่ เนี่ย
ในหัวใจ
เนี่ย
บ่เคยร้างรา
นี่
ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน
นี่
เมื่อตะวันแยกกายเฮาสอง
เยอะอยู่
จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาที่ไม่ที่ยัง คง
ก็เก็บไว้
แม้นว่าเจ้า
ถึงเราจะไม่ได้เก็บไว้นี่ก็เอาไว้
จะเปิดเป็นหยัง
ถือว่าเป็นเงินสะสม
บ่เคยคิดสั่งย้อนฮักของฮู
เล็กๆน้อยๆอย่างน้อยวันหนึ่งข้างหน้า
ที่เคียงข้าง ให้ได้ฮู้
เดือดร้อนขึ้นมามันก็ได้ตรงนี้แหละ
หัวใจยังคง เดิม
เยอะ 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 เยอะ
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมั่งเฮาสองลมได้
ยังอยู่อีกเยอะ
แม้นดินสลา
ลองแคะออกมาเก็บออกมา
ย ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม
เก็บไว้นานแล้วแหละ บางคนก็อาจจะคิดว่าเก็บทำไม
ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า
แต่มันเป็นความสุขของเราที่เราได้เก็บ
ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม
บางทีจะเก็บไปใช้ก็เสียดาย
ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยา
ใช่เหมือนไหม แวบอ้าว
ง
ไม่ใช่ซะงั้นเนี่ย
ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว
<laughs>
ยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่สนใจ
แล้ว
ให้ของคลายกี่พันปี
ก็จะเยอะอยู่
ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่
แต่ไม่มีเลย เหรียญที่เขา
ขอเพียงแค่
หากันที่เขาบอกว่าราคาแพง ใครมีสะสมไว้เอามา
จำคนได้จากใจจะรอเธอ
ไม่มีเลยสักเหรียญ แล้วก็มาดูกัน ไม่มี